นครสวรรค์ของเราครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์มาแล้วนะครับ หลังจากที่ถ่ายรูปทำพิธีเปิดเสร็จก็จะปล่อยตัวนักวิ่ง สิบ กิโลนะครับ ต่อจาก ยี่สิบเอ็ด โลนะฮะ
ครับอาจารย์บุญส่งเวทีโสพลนะครับกำลังปราศัยกับผู้ว่านะครับอาจารย์บุญส่งนี่ก็มาจากปาจีนนครสวรรค์
คนก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ กำลังถ่ายรูปกันนะฮะ ขออภัยมีคนบังนะครับ <laughs> ไม่เป็นไร เราไม่ควรไปเสือกเรื่องของเขานะฮะ <laughs> เราไม่ควรไปทำตัวขี้เสือกหัวควยหน้าหีแม่เย็ดเรื่องของชาวบ้านนึกออกไหม นี่นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์
ครับสวยครับนี่ตอนนี้เรามีการบันทึกภาพนะครับ
บันทึกภาพร่วมกันนะฮะ
บันทึกภาพกันผู้สื่อข่าวนักกีฬานะโอ้โห
มีคนถ่ายด้วยนะฮะเนี่ยนะครับคนนี้แหละครับ <laughs> โดรน
มันเกินเวลานาน มันมันมันเกินเวลานาน อ่ะโอเคท่านภาคครับขอขอมาเลยครับ อ่านี่เป็นเคาน์เตอร์ อ่าอ่ะ อันก็เองก็เองก็ลุกเองก็ลุกอ่าลุกอ่าอ่าแล้วก็ยืนเหมือนเดิมอ่ายืนด้านหน้าด้านล่างเหมือนเดิมอ่าขอแต่ครับขอแต่ให้ท่านผู้ว่าครับ
คนจะอยู่เยอะหน่อยนะ
เอ่อนักวิ่งมินิมาราธอนนะครับเราใช้เส้นทางตรงไม่มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ต้องไปเข้าซอกเข้าซอยวิ่งไปให้ถึงจุดกลับตัวนะครับเราไปถึงสุดเนี่ยนะครับอ่าบอกตอนที่ออกก่อนวิ่งไปสุดทางเลยจะเห็นท่อน้ำเหล็กนะฮะอยู่ด้านบนเนี่ย แล้วตรงนั้นจะเป็นซอยเรียกว่าซอยจันฉายให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยจันฉายวิ่งไปให้สุดซอยแล้วเลี้ยวขวา นะครับเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้ววิ่งชิดขวามือของตัวเองอย่าออกนอกลู่นะฮะอันตรายเพราะว่าเราโรยกรวยเพื่อให้รถสัญจรนะครับดังนั้นท่านชิดขวาไว้เลยวิ่งตรงไปตลอดนะฮะจะผ่านร้านไก่ย่างผ่านร้านปะยางอ่าไม่ต้องสนใจมัน สนใจว่าร้านบุญถาวรวัสดุก่อสร้างอยู่ตรงไหน ให้ดูขวามือป้ายใหญ่ๆนั่นคือจุดกลับตัวนะจะมีป้ายหลักกิโลนะแล้วก็ป้ายกลับตัว อ่ากลับตัวสิบกิโลให้กลับเลยนะฮะไม่ต้องแถมนะไม่ต้องถ้าใครวิ่งแถมกลับมาขอค่าสมัครเพิ่ม นะฮะขอบคุณทุกคนขอให้นะครับประสบความสำเร็จทุกท่านครับ มีครับรถนำเรามีเนี่ย standby ไว้แล้วอ่ะฟังสัญญาณแต่
เริ่มปล่อยตัวแล้วนะฮะสิบกิโล
เอาเลยครับฟังสัญญาณแตรนะครับผมจะ ฐานเวลาอีกสามสิบวินาที สามสิบวินาทีขอโชคดีทุกท่านนะครับฟังเสียงแตรแล้วค่อยออกนะครับ ยี่สิบวินาที
เริ่มปล่อยตัวแล้วนะฮะยังยังยัง
ด้านหน้าเชียร์ด้านหน้าเชียร์ สิบวินาที
ตากล้องหลบนะ
ขอให้โชคดีทุกท่านครับ จะชนพิธีกรอ่าอ่าโอเคสาม สอง
ปล่อยตัวแล้วนะฮะสิบกิโล สิบกิโลนะฮะปล่อยตัวแล้ว มีน้องหมาไปด้วย
ห้ากิโล ห้ากิโลเดินมาเร็วห้ากิโลเดินมา
นี่คือในส่วนของสิบกิโลนะครับต่อไปจะเป็นห้ากิโล สวัสดีครับ